ถ้าคนที่คุณเรียกว่าภรรยา คือมือสังหารระดับตำนาน และคนที่คุณเรียกว่าสามี คือสายลับที่ถูกตามล่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความรักทั้งหมดเป็นเพียงการแสดง เสียงปืนดังขึ้นในบ้านที่ควรอบอุ่น รหัสลับถูกเอ่ยขึ้นแทนคำว่ารัก ใครโกหกก่อน ใครรู้ความจริงก่อน และใครจะเป็นคนรอดในคืนเดียวกันนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความลับ แต่มันคือเกมชีวิต ดูให้จบ เพราะตอนสุดท้าย จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความรักไปตลอดชีวิตแสงแดดยามเช้าสาดผ่านม่านบาง กลิ่นกาแฟขมลอยคลุ้งในครัว เธอยิ้มหวานเหมือนทุกวัน มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะคนกาแฟ เขานั่งอ่านข่าวด้วยสีหน้าเรียบ เสียงนาฬิกาเดินดังชัดเกินปกติ หัวใจของเขาเต้นแรงผิดจังหวะ ความรู้สึกเย็นวาบไหลตามสันหลัง มีดบนเคาน์เตอร์สะท้อนแสง คมกริบจนแสบตา เธอเอื้อมหยิบอย่างเป็นธรรมชาติ นิ้วของเธอเย็นเฉียบเมื่อแตะโดนมือเขา เสียงช้อนกระทบถ้วยดังแกร่ง เขาสะดุ้งโดยไม่รู้ตัว ภาพอดีตแล่นเข้ามาในหัว ภารกิจที่จบลงด้วยเลือดและความเงียบ เธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขาถี่ขึ้น กลิ่นโลหะจางๆลอยมากับอากาศ ความทรงจำของเธอแทรกซ้อน คืนที่เป้าหมายล้มลงโดยไม่มีเสียงร้อง รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าทั้งคู่ แต่ดวงตาไม่ยิ้มตาม ความหวานกลายเป็นแรงกดดัน ห้องครัวเหมือนแคบลงทุกวินาที โทรศัพท์ของเขาสั่นเบาๆ ข้อความเข้ารหัสปรากฏบนหน้าจอ หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ชื่อรหัสเดียวกับเป้าหมายล่าสุด เธอวางมีดลงช้าๆ เสียงโลหะกระทบไม้ดังทึบ เขารู้สึกถึงเหงื่อที่ฝ่ามือ อากาศหนักอึ้งเหมือนก่อนพายุ ดวงตาของทั้งคู่สบกัน ความจริงค่อยๆโผล่พ้นเงา ลมหายใจเดียวกันเต็มไปด้วยคำถาม และเสียงเคาะประตูดังขึ้นใกล้เกินไปเสียงเคาะประตูดังซ้ำอีกครั้ง หนักแน่นและเร่งเร้า พื้นไม้สั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้า ความเงียบในห้องขยายตัวจนเจ็บหู เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นกาแฟเย็นชืดกลายเป็นขมเฝื่อน มือของเธอเลื่อนไปใกล้ลิ้นชัก ที่ซ่อนอาวุธซึ่งคุ้นเคย เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆ เสื้อเชิ้ตแนบผิวที่เย็นเฉียบ หูจับเสียงฝีเท้านอกประตู จังหวะที่ฝึกมาจากสนามรบ เสียงวิทยุสื่อสารแทรกผ่านผนัง คลื่นสัญญาณสั้นและคม หัวใจของเธอเต้นแรงจนหายใจติดขัด ชื่อรหัสเดียวกันถูกเอ่ยซ้ำอีกครั้ง เขาเหลือบมองเธอ แววตาที่เคยอ่อนโยนเปลี่ยนเป็นระแวดระวัง ความทรงจำของการปลอมตัวซ้อนทับ รอยยิ้มที่ฝืนไว้เริ่มสั่นไหว เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้ากระทบพื้นดังแผ่ว ภาพเป้าหมายในอดีตซ้อนกับใบหน้าเขา ลมหายใจของเธอขาดห้วง ประตูเริ่มเปิดช้าๆ แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามา เงาของคนแปลกหน้าทอดยาวบนพื้น เหมือนเงาปืนที่จ่ออยู่ใกล้หัวใจ เหงื่อไหลลงขมับของเขา กลิ่นดินปืนลอยมากับอากาศ เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเนื้อ เสียงชีพจรดังชัดในหู เสียงเรียกชื่อปลอมดังขึ้น หนักและเย็นชา ความลับทั้งหมดสั่นสะเทือนในอก ขณะที่ประตูเปิดกว้างมากขึ้นทุกวินาทีร่างในเงาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว รองเท้าหนังบดพื้นไม้ส่งเสียงเสียด อากาศเย็นลงอย่างผิดธรรมชาติ ผิวของเธอขนลุกเป็นระลอก เขาขยับบังเธอโดยไม่รู้ตัว กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมปะปนกับกลิ่นโลหะ หัวใจของเขาเต้นดังจนกลัวถูกได้ยิน ดวงตาจับทุกรายละเอียดเล็กน้อย ไฟในโถงกระพริบหนึ่งครั้ง เงาปืนสะท้อนบนผนังสีอ่อน เธอรับรู้ถึงน้ำหนักของอดีตในกระเป๋าเสื้อ นิ้วมือจำตำแหน่งไกได้แม่นยำ เสียงวิทยุสื่อสารดังใกล้ขึ้น คำสั่งสั้นและเฉียบคม เขารับรู้รหัสเดียวกับที่ฝังในความทรงจำ ความจริงเริ่มบีบคั้นลำคอ ชายแปลกหน้าหยุดตรงกลางห้อง สายตากวาดไปช้าๆ ความเงียบตึงเครียดจนหูอื้อ เหงื่อหยดลงบนพื้นเป็นจุดเล็ก เธอเห็นแผลเป็นใต้ข้อมือเขา ลายเดียวกับหน่วยปฏิบัติการ ลมหายใจของเธอสะดุด โลกทั้งใบเหมือนเอียง เขากระชับไหล่ กล้ามเนื้อเกร็งพร้อมรับแรงปะทะ ความอบอุ่นจากตัวเธอด้านหลัง ขัดแย้งกับความเย็นของสถานการณ์ เสียงสลักปืนถูกปลด ดังชัดราวกับฟ้าผ่าในอก เธอขยับเข้าใกล้เขาอีกนิด ระยะห่างหายไปอย่างอันตราย ชายแปลกหน้าเอ่ยคำถาม น้ำเสียงเรียบและหนัก ดวงตาของเขาจ้องตรงมา เหมือนรู้คำตอบอยู่แล้วเขาไม่ตอบในทันที เสียงหายใจของทุกคนทับซ้อนกัน อากาศแน่นจนเหมือนนกดอก กลิ่นเหงื่อและโลหะคละคลุ้ง เธอรู้สึกถึงชีพจรของเขาที่หลังมือ เต้นแรงและสม่ำเสมอเกินไป ความทรงจำฝึกซ้อมผุดขึ้น คำสั่งเดียวที่สลักในหัว ชายแปลกหน้าขยับปืนขึ้นเล็กน้อย ปลายกระบอกสะท้อนแสงขาว เสียงโลหะเสียดกันเบาๆ เหมือนเตือนถึงจุดจบใกล้เข้ามา เขาเอียงศีรษะนิดเดียว สัญญาณที่มีเพียงเธอเข้าใจ ลมหายใจของเธอค้าง กล้ามเนื้อเกร็งพร้อมพุ่ง พื้นไม้ส่งเสียงเอียด น้ำหนักตัวใครบางคนถ่ายไปข้างหน้า ความเงียบแตกเป็นเสียง ประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัว เธอเห็นประกายลังเลในดวงตาเขา เสี้ยววินาทีที่ความจริงสั่นไหว เสียงวิทยุสื่อสารดังแทรก รหัสใหม่ถูกเอ่ยอย่างเร่งด่วน ชายแปลกหน้าชะงัก คิ้วขมวดเข้าหากัน มือที่จับปืนแน่นขึ้น ความไม่แน่ใจแพร่กระจาย เขาเริ่มเอ่ยชื่อหนึ่ง ชื่อที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ หัวใจของเธอกระแทกซี่โครง ความลับทั้งหมดยกตัวขึ้นพร้อมกันชื่อดังนั้นค้างอยู่กลางอากาศ เหมือนคมมีดที่ยังไม่ฟัน เขารู้สึกถึงความเย็นแล่นผ่านต้นคอ ผิวหนังตึงราวกับถูกจับจ้อง เธอขยับมือเพียงนิด เสียงผ้าสีกันเสียดเบาๆ กลิ่นน้ำมันปืนชัดขึ้นทันที ลมหายใจของเธอขมฝาด ชายแปลกหน้ามองสลับไปมา สายตาแข็งกระด้างแต่สั่นไหว แสงไฟเหนือศีรษะส่องเงาใบหน้า รอยแผลเก่าชัดเจนเกินไป เขารับรู้ถึงแรงกดหลัง อบอุ่นและอันตรายในเวลาเดียวกัน ความไว้ใจปะทะกับสัญชาตญาณ หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว เสียงรองเท้าอีกคู่ดังจากโถง หนักและเป็นจังหวะ พื้นไม้สั่นสะเทือน ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกก้าว เธอหลับตาเสี้ยววินาที ภาพภารกิจที่ล้มเหลวแล่นกลับมา เสียงร้องที่ถูกกลืนหาย กลิ่นฝนปนเลือดในความทรงจำ ชายแปลกหน้ากัดฟัน มือที่ถือปืนสั่นเล็กน้อย เขาเอ่ยคำสั่งสั้น น้ำเสียงไม่เปิดช่องโหว่ เขาขยับตามสัญญาณอีกครั้ง ช้าและแม่นยำ อากาศเย็นจัดเหมือนก่อนพายุ ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา เสียงโลหะกระทบกันดังใกล้ สะท้อนในอกจนเจ็บ เธอรู้ว่าทางเลือกกำลังหายไป ระยะห่างเหลือเพียงลมหายใจเดียว ลมหายใจนั้นร้อนและสั่น เขารับรู้กลิ่นผิวของเธอใกล้เกินไป เสียงโลหะอีกชิ้นถูกง้าง แสงสะท้อนวาบเข้าตา เธอเอียงตัวเพียงเศษเสี้ยว เงามีดซ่อนอยู่หลังข้อมือ ผิวหนังของเขาตึงแน่น เส้นประสาทร้องเตือนพร้อมกัน เสียงรองเท้าคู่ใหม่หยุดหน้าประตู ความเงียบกระแทกห้องทั้งใบ ไฟเหนือศีรษะหรี่ลงเล็กน้อย เงาทุกเงายืดยาวผิดสัดส่วน ชายแปลกหน้ากลืนน้ำลาย ลูกกระเดือกขยับชัด ดวงตาเขาเลื่อนต่ำ มองหาสิ่งที่ไม่ควรเห็น เขารู้สึกถึงแรงกดนิ้วของเธอ สัญญาณสุดท้ายที่ตกลงกัน กล้ามเนื้อสะสมแรง เวลาเหมือนหยุดนิ่ง เสียงวิทยุสื่อสารแตกพร่า คำสั่งซ้อนคำสั่ง ชื่อรหัสถูกตะโกนทับ ความจริงปะทะผนังห้อง เธอขยับก่อนครึ่งจังหวะ อากาศถูกฉีกเป็นเส้น เขาพุ่งตามโดยไม่คิด พื้นไม้สะท้อนแรงกระแทก เสียงปืนดังแหวกอากาศ ควันขมลอยเข้าปอด หูอื้อจนโลกหมุน แสงขาวท่วมสายตา ร่างหนึ่งทรุดลง อีกเงาหนึ่งยังยืน เลือดอุ่นกระเซ็นโดนมือ หัวใจของเขาหยุดไปชั่วขณะ เธอหันกลับมามอง ดวงตานิ่งและลึก คำที่ไม่ควรเอ่ยค้างอยู่ ก่อนเสียงฝีเท้าใหม่จะดังใกล้กว่าเดิมเสียงฝีเท้านั้นถี่และหนัก ใกล้จนพื้นสั่น เขารับรู้ถึงเลือดอุ่นที่ไหลตามข้อนิ้ว กลิ่นคาวชัดเจนขึ้นทุกวินาที เธอจับข้อมือเขาแน่น แรงกดสั้นและมั่นคง สายตาสื่อสารโดยไม่ใช้คำ ทางหนีถูกคำนวณในหัวพร้อมกัน ไฟฉุกเฉินสว่างวาบ สีแดงทาบผนังทั้งห้อง เสียงสัญญาณเตือนแหลมคม เจาะลึกเข้าไปในกะโหลก ร่างที่ล้มอยู่ขยับเล็กน้อย เสียงหายใจขาดช่วง เขารู้สึกถึงความเย็นที่ไหลขึ้นแขน เส้นแบ่งชีวิตกับความเงียบพร่าเลือน เธอก้มลงใกล้ กลิ่นควันติดผมและเสื้อ มือค้นหาบางสิ่งอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับสัญญาณเตือน ประตูด้านหลังสั่นแรง แรงกระแทกดังทึบ เงาหลายเงาซ้อนทับกัน จำนวนมากกว่าที่คาดไว้ เขากระชับลมหายใจ รับรู้รสโลหะในปาก ภาพแผนสำรองผุดขึ้น แต่เส้นทางถูกปิดทีละทาง เธอเงยหน้าขึ้น แววตานิ่งและเด็ดขาด หยดเหงื่อไหลผ่านแก้ม ความรู้สึกบางอย่างแทรกกลางความกลัว เสียงสลักปืนหลายกระบอกดังพร้อมกัน สะท้อนก้องในอก อากาศตึงจนแทบแตก เวลาเร่งตัวอย่างไร้ปราณี เขาขยับตามแรงดึงของเธอ ประตูอีกบานเปิดออกครึ่งหนึ่ง แสงขาวจากภายนอกสาดเข้า พร้อมเงาที่กำลังพุ่งเข้ามาเงานั้นพุ่งเข้ามาพร้อมเสียงตะโกน แรงลมปะทะใบหน้าเขา กลิ่นฝุ่นและควันปนกัน สายตาพร่าแต่ยังจับทิศทางได้ เธอดึงเขาเข้ามาหลังประตู ไม้กระแทกหลังดังอึบ เสียงกระสุนฝังผนังใกล้หู เศษไม้ปลิวเฉียดแก้ม เขารู้สึกถึงแรงสั่นในอก หัวใจเต้นรัวจนเจ็บ เสียงหายใจของเธอใกล้มาก ร้อนและสม่ำเสมอเกินคาด ไฟฉุกเฉินกระพริบถี่ เงาทุกเงาขาดเป็นช่วง เธอชะลอการเคลื่อนไหว หูจับเสียงฝีเท้าทุกคู่ ประตูอีกบานถูกเปิดผาง แสงขาวฉีกความมืด เสียงคำสั่งทับซ้อน น้ำเสียงแข็งและไร้อารมณ์ เขากระชับมือ รับรู้ถึงความสากของเลือดแห้ง ความคิดถูกบีบให้แคบลง เหลือเพียงการอยู่รอด เธอเหลือบมองเขาอีกครั้ง แววตานั้นแน่วแน่และลึก บางสิ่งเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที ความไว้ใจหนักแน่นกว่าความกลัว เสียงฝีเท้าล้อมเข้ามา ใกล้จนได้ยินการหายใจ อากาศเย็นจัดเหมือนหยุดนิ่ง ก่อนแรงกระแทกครั้งใหม่จะสั่นประตูอีกด้านแรงกระแทกนั้นทำให้บานพับคราง ผงฝุ่นร่วงลงใส่ไหล่ เขากระพริบตาไล่ความแสบ เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่าง เธอเอียงหูแนบผนัง นับจังหวะฝีเท้าอย่างแม่นยำ กลิ่นเหงื่อผสมควันปืน คุ้นเคยและน่าหวาดหวั่น เสียงโลหะถูกง้างอีกครั้ง ใกล้จนรู้สึกถึงแรงสั่น เขารับรู้แรงดึงจากข้อมือ สัญญาณให้เตรียมพร้อม ไฟฉุกเฉินดับวูบ ความมืดกลืนทุกสี ประสาทสัมผัสตื่นตัวสุดขีด เสียงหายใจถูกกลั้นไว้ เงาหนึ่งเคลื่อนผ่านช่องแสง ช้าและระวัง พื้นไม้ร้องเบาๆใต้รองเท้า ระยะห่างหดสั้นลง เธอขยับตัวต่ำ เขาตามติดในความมืด กลิ่นน้ำมันปืนแรงขึ้น อากาศหนักอึ้งกระดอก เสียงวิทยุสื่อสารกระซิบ คำสั่งสั้นและเย็นชา ชื่อรหัสเดิมถูกเอ่ยอีกครั้ง ความจริงบาดลึกกว่าเดิม เขารู้สึกถึงแรงสั่นในมือเธอ ไม่ใช่ความกลัว เป็นการตัดสินใจ ที่ไม่มีทางย้อนกลับ เงาหลายเงาซ้อนทับใกล้เข้ามา เสียงโลหะเสียดกันถี่ขึ้น ความมืดเริ่มแตกเป็นเส้น ก่อนการเคลื่อนไหวพร้อมกันจะปะทุอีกครั้งการเคลื่อนไหวนั้นปะทุพร้อมเสียงลมหายใจ อากาศถูกฉีกอีกครั้ง เขารับรู้แรงสั่นผ่านพื้น ความมืดสั่นไหวเหมือนมีชีวิต เธอพุ่งต่ำและเร็ว เงามีดวบใกล้ข้อเท้า เสียงครางสั้นหลุดออกมา ร่างหนึ่งทรุดลงเงียบงัน เขาหมุนตัวรับแรงปะทะ ไหล่ชนผนังเย็นเฉียบ มือคว้าสิ่งแข็งในความมืด น้ำหนักคุ้นเคยกดฝ่ามือ เสียงโลหะกระทบโลหะ แหลมและใกล้หู ประกายไฟวาบ กลิ่นควันเข้มข้นขึ้น ไฟฉุกเฉินติดอีกครั้ง สีแดงท่วมภาพ เหงื่อไหลเข้าตาแสบ โลกทั้งใบสั่นตามชีพจร เธอถอยหนึ่งก้าว ดึงเขาตาม เสียงฝีเท้าล้อมปิด ระยะห่างหายไปอีก คำสั่งใหม่ดังจากวิทยุ สั้นและเด็ดขาด ชื่อของเขาถูกเอ่ย น้ำเสียงมั่นใจเกินไป เขาชะงักเสี้ยววินาที เลือดเย็นวาบ เธอเห็นและเข้าใจทันที แรงบีบมือแน่นขึ้น ประตูด้านข้างเปิดผาง แสงขาวพุ่งใส่ตา เงาปืนเรียงเป็นแถว ลมหายใจทุกคนดังพร้อมกัน เสียงนับถอยหลังเริ่มขึ้น ช้าและชัด อากาศตึงจนเจ็บ การตัดสินใจถูกบังคับในวินาทีถัดไปเสียงนับถอยหลังนั้นกดทับหูหนึ่งจังหวะเท่ากับการหายใจหนึ่งครั้ง เขารับรู้แรงสั่นที่ปลายนิ้ว เหงื่อเย็นไหลตามแนวกระดูกสันหลัง เธอขยับเข้าใกล้เขา กระซิบสั้นจนแทบเป็นลม ลมหายใจอุ่นแตะผิวแก้ม คำเดียวเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงนับถอยหลังเดินต่อ พื้นเหมือนเอียง แสงขาวสะท้อนบนกระบอกปืน ดวงตาหลายคู่ไม่กระพริบ เขาก้าวไปข้างหน้า ช้าและมั่นคง รับรู้แรงเล็งที่อก หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดธรรมชาติ เธอปล่อยมือเขา เสี้ยววินาทีที่เย็นเฉียบ เงาร่างเธอแยกออก เร็วเกินกว่าจะตามด้วยสายตา เสียงโลหะกระแทกดังทึบ เสียงร้องสั้นถูกตัดกลางอากาศ ความโกลาหลแตกกระจาย การนับถอยหลังขาดหาย เขาหมุนตัวตามสัญชาตญาณ ภาพสีแดงสั่นไหว กลิ่นควันปืนรุนแรงจนแสบจมูก หูอื้อจนไม่ได้ยินคำสั่งใด เธอปรากฏอีกครั้งตรงหน้า เสื้อเปื้อนฝุ่นและคราบเข้ม ดวงตานิ่งเหมือนก่อนภารกิจ มือยังมั่นคงไม่สั่น เสียงฝีเท้าถอยร่นดังระเกระกะ ใครบางคนตะโกนชื่อรหัสผิด ความสับสนแพร่กระจาย โอกาสเปิดเพียงชั่วลมหายใจ เขาเห็นบาดแผลบนแขนเธอ เลือดซึมช้าและร้อน หัวใจบีบรัดแน่น ความรู้สึกที่ไม่ควรมีพุ่งขึ้น เธอเงยหน้าสบตาเขา แววตานั้นบอกให้เคลื่อน เสียงไซเรนเริ่มดังไกลๆ และเงาใหม่กำลังเคลื่อนเข้ามาจากปลายโถง เสียงไซเรนทับซ้อนกัน สูงและยาวเหมือนกรีดประสาท ไฟฉุกเฉินสลับสีเร็วขึ้น ผนังสั่นตามแรงสะเทือน เขาพยุงแขนเธอ ความร้อนจากบาดแผลผ่านฝ่ามือ เลือดเหนียวติดผิว กลิ่นคาวผสมควันยิ่งชัด เธอกัดฟัน ก้าวยังมั่นคงอย่างดื้อรั้น สายตากวาดหาเส้นทาง ประเมินเงาทุกเงา เสียงฝีเท้าใหม่ดังใกล้ หลายจังหวะและรีบเร่ง วิทยุสื่อสารตะโกนคำสั่งซ้ำ ชื่อรหัสกระแทกอากาศ เขารู้สึกถึงแรงเล็งจากด้านหลัง ความเย็นแตะต้นคอ ลมหายใจติดขัด โลกแคบลงเหลือทางเดินเดียว เธอผลักเขาเข้าหามุมอับ ตัวเองหันรับด้านนอก เงาร่างบังแสง ความหมายชัดโดยไม่ต้องพูด เสียงกระสุนเฉี่ยวผนัง เศษปูนกระเด็นใส่หน้า เขาหรี่ตา รสฝุ่นติดลิ้นขมฝาด เธอชะงัก ดวงตาเบิกกว้างเสี้ยววินาที เสียงโลหะตกพื้นดังใกล้ บางสิ่งหลุดจากมือ เขาเห็นสัญลักษณ์บนปลอกแขนฝ่ายตรงข้าม คุ้นเคยเกินไป ความทรงจำเก่ากระแทกอก คำสั่งที่ไม่เคยลืม เสียงเรียกชื่อจริงดังจากปลายโถง ไม่ใช่ชื่อปลอม อากาศเหมือนหยุดไหล หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เธอหันมามองเขา แววตาเต็มไปด้วยคำถาม ความจริงใกล้แตกออก ขณะที่เงาหนักแน่นก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม เงานั้นก้าวเข้ามาในแสง ใบหน้าถูกแบ่งด้วยเงาแดง ดวงตาเย็นชาไร้การลังเล กลิ่นน้ำมันปืนติดเสื้อผ้า เขารู้สึกถึงแรงกดที่หลัง ปลายกระบอกแนบแน่น ผิวหนังชาไปทั้งแผ่น ลมหายใจถูกบังคับให้ช้า เธอยกมือขึ้นครึ่งหนึ่ง ท่าทางที่คุ้นเคยจากการฝึก นิ้วเปื้อนเลือดสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัว เสียงวิทยุสื่อสารดังใกล้หู คำสั่งใหม่เปลี่ยนโทน น้ำเสียงแข็งขึ้น เหมือนตัดสินชะตาแล้ว เขาเหลือบมองสัญลักษณ์นั้นอีกครั้ง รายละเอียดเล็กที่ไม่ควรอยู่ หัวใจร่วงวูบ ภาพแผนลับเริ่มต่อกันเอง เธอขยับเท้าถอย เพียงเศษเสี้ยวที่แทบมองไม่เห็น ฝุ่นบนพื้นลอยขึ้น อากาศตึงจนเจ็บปอด เงาหนักแน่นอยู่ตรงหน้า ระยะห่างแคบเกินหายใจ เสียงโลหะถูกปลด ดังชัดก้องในอก เขารับรู้แรงสั่นจากมือเธอ สัญญาณสุดท้ายก่อนตัดสินใจ กล้ามเนื้อเกร็งพร้อมกัน โลกทั้งใบเหมือนชะลอ แสงไฟเหนือศีรษะดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เสียงฝีเท้าขยับพร้อมกัน ก่อนความจริงจะถูกเปิดออกในวินาทีถัดไปความมืดทำให้ประสาทไวเกินจริง เสียงลมหายใจชัดเหมือนอยู่ในหัว เขารับรู้ตำแหน่งทุกเงา แม้ไม่เห็นด้วยตา เธอขยับช้า ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเย็น เลือดหยดลงเป็นจังหวะ นับเวลาแทนหัวใจ ไฟสำรองติดวาบ แสงขาวสั้นและโหด ใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏ ความทรงจำพุ่งชนทันที เขาเห็นตราหน่วยลับ ที่ควรถูกลบจากโลก ลำคอแห้งผาก คำถามค้างอยู่ในอก เสียงวิทยุแตกพร่า คำสั่งซ้อนคำสั่ง ชื่อของเธอถูกเอ่ย น้ำเสียงรู้จักเกินไป เธอชะงัก ดวงตาแข็งขึ้น มือขยับไปที่เอว ตำแหน่งเดิมที่เคยสาบาน เงาด้านหลังขยับ ปลายกระบอกใกล้ศีรษะ เขารู้สึกถึงแรงกดเพิ่ม ผิวหนังตึงจนเจ็บ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เงาทุกเงาซ้อนทับ เขาได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ ชัดและมั่นคงอย่างอันตราย เสียงโลหะถูกง้างพร้อมกัน ระยะห่างหดเหลือก้าวเดียว อากาศหนักอึ้งกระดอก ก่อนการตัดสินใจจะถูกบังคับให้เกิดขึ้นอีกครั้ง การตัดสินใจนั้นแล่นผ่านร่างกาย เร็วกว่าเสียง เขาขยับไหล่เพียงนิด แรงกดด้านหลังคลอน เธอพุ่งเฉียงเข้าหาแสง มือปัดปลายกระบอกออก เสียงโลหะกระแทกดังแหลม ประกายไฟวาบใกล้ตา เขาหมุนตัวตาม ข้อศอกปะทะเนื้อแน่น ลมหายใจของอีกฝ่ายขาดห้วง ร่างเซถอยหนึ่งก้าว ไฟกระพริบถี่ขึ้น ภาพขาดเป็นช่วง เธอรับรู้ตำแหน่งเงาที่เหลือ นับได้มากกว่าที่คิด เสียงคำสั่งถูกตะโกน สั้นและแข็ง ชื่อจริงของเขาถูกเอ่ยซ้ำ น้ำเสียงใกล้เกินไป เขารู้สึกถึงความร้อนเฉียดสีข้าง ผ้าไม่เล็กน้อย กลิ่นไม่ผสมควัน แสบจมูกจนตาไหล เธอกระชากแขนเขา ลากผ่านเงาแดง ฝ่าเท้าลื่นบนเลือด การทรงตัวสั่นไหว ประตูเหล็กด้านข้างปรากฏ สัญลักษณ์ฉุกเฉินเรืองแสง เสียงฝีเท้าตามติดใกล้ จังหวะหายใจไล่หลัง เขาได้ยินเสียงปลดสลักอีกครั้ง ใกล้กว่าก่อน หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว เวลาเหมือนยืดออก เธอหันกลับครึ่งตัว สายตานิ่งและตัดสิน มือยกขึ้นระดับอก แรงกดอากาศเปลี่ยนทิศ เสียงโลหะดังทับกัน แสงขาวพุ่งเฉียง เงาหนึ่งทรุด อีกเงาหนึ่งยังยืน เสียงไซเรนทับซ้อนสูงขึ้น ทางเดินสั่นสะเทือน เขารู้ว่าประตูเหล็กกำลังปิด และเงาใหม่กำลังปรากฏจากปลายทางอีกด้านเงาใหม่นั้นสูงและนิ่ง ก้าวช้าเหมือนรู้เวลา แสงไฟฉุกเฉินสะท้อนดวงตา เย็นและคำนวณทุกก้าว ประตูเหล็กเลื่อนลงครืด เสียงดังขูดประสาท ช่องว่างหดแคบ อากาศถูกบีบจนหายใจติด เขารับรู้แรงสั่นใต้ฝ่าเท้า ระบบกำลังเปลี่ยนโหมด ความดันอากาศแปรปรวน หูอื้อเหมือนจมน้ำ เธอชะลอ มือแตะบาดแผลอีกครั้ง เลือดอุ่นไหลซึม กลิ่นคาวเข้มขึ้น เสียงวิทยุสื่อสารดังใกล้มาก ไม่ใช่จากปลายโถง มาจากด้านบน ตำแหน่งที่ไม่ควรมีใคร เขาเงยหน้า เห็นเงาสะท้อนบนกระจกเพดาน หลายร่าง ล้อมจากมุมอับ ไฟดับวูบอีกครั้ง ความมืดหนาแน่นกว่าเดิม เสียงโลหะขยับพร้อมกัน ใกล้จนรู้สึกถึงแรงลม เธอเอียงศีรษะ ฟังจังหวะหายใจที่ไม่คุ้น คิ้วขมวดแน่น การคำนวณเร็วขึ้น ประตูเหล็กหยุดค้าง เสียงเตือนต่ำและยาว ระบบล็อกซ้อน ทางหนีหายไป เขารู้สึกถึงแรงกดจากด้านข้าง ไม่ใช่ปืน เป็นมือ แข็งและมั่นคงเกินไป เสียงกระซิบดังชิดหู เอ่ยชื่อรหัสลับสุดท้าย ลมหายใจเย็นเฉียบ ความจริงบาดลึกเข้าอก เธอหันฉับ สายตาปะทะเงานั้น แสงไฟติดวาบสั้น ใบหน้าที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ปรากฏ อากาศทั้งห้องเหมือนแตก เสียงชีพจรดังกลบทุกอย่าง เขารับรู้ถึงการเปลี่ยนข้างของแรงกด ก่อนเงาอีกชุดจะขยับพร้อมกันจากทุกทิศทางเงาเหล่านั้นขยับพร้อมกัน เสียงรองเท้ากระทบโลหะสะท้อนรอบห้อง อากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ ผิวหนังของเขาชาไปทีละส่วน เธอก้าวเข้าบังด้านหน้า ท่าทางคุ้นเคยจากสนามฝึก บาดแผลยังซึมแต่ไม่ชะลอ สายตานิ่งเหมือนล็อกเป้าหมาย เสียงวิทยุสื่อสารดังทับ คำสั่งถูกยกเลิกแล้วสั่งใหม่ น้ำเสียงไม่มั่นคงเหมือนก่อน ความลังเลแพร่กระจาย เขารับรู้แรงสั่นจากพื้น ระบบภายในอาคารเปลี่ยนจังหวะ เสียงเครื่องจักรเริ่มคราง เวลาเหมือนถูกบิด เงาที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ก้าวเข้ามาอีก ระยะห่างเหลือเพียงแขนเดียว กลิ่นเก่าจากอดีตลอยชัด ความทรงจำกระแทกอกแรง เธอสูดลมหายใจ อกขยับช้าและลึก นิ้วขยับไปตำแหน่งสุดท้าย การตัดสินใจไม่เหลือที่ว่าง ไฟเหนือศีรษะสั่นถี่ แสงขาวแตกเป็นเส้น เงาทุกเงาซ้อนทับกัน ทิศทางพร่าเลือน เสียงโลหะถูกปลดพร้อมกันอีกครั้ง ใกล้จนได้ยินสปริงดีด หัวใจของเขาเต้นหนัก จังหวะเดียวกับสัญญาณเตือน เธอเหลือบมองเขา แววตานั้นไม่ขอคำยืนยัน เพียงสั่งให้เชื่อ และก้าวตาม เงาชุดหนึ่งเริ่มเคลื่อนจากด้านหลัง อีกชุดปิดทางด้านหน้า อากาศตึงจนเจ็บปอด ก่อนแรงกระแทกครั้งใหม่จะเกิดขึ้นในระยะประชิดแสงแรกของเช้าวันใหม่สาดผ่านรอยแตกของกระจก ฝุ่นลอยช้าเหมือนเวลายอมผ่อนแรง เสียงไซเรนค่อยๆห่างออกไป ความเงียบกลับมาอย่างระแวดระวัง เขาวางอาวุธลงบนพื้นเย็น โลหะกระทบเบาและจบลง เธอพยุงลมหายใจให้สม่ำเสมอ บาดแผลถูกพันด้วยมือที่คุ้นเคย สายตาทั้งคู่สบกัน ไม่มีคำสั่ง ไม่มีรหัส มีเพียงความจริงที่ไม่ต้องซ่อน และความกลัวที่ค่อยๆคลาย ประตูเหล็กเปิดออกช้า แสงอ่อนพาอากาศใหม่เข้ามา เขาก้าวออกก่อน เธอก้าวตามอย่างมั่นคง โลกภายนอกยังไม่รู้เรื่องราว แต่หัวใจทั้งสองรู้ดี ความวุ่นวายที่บีบคั้น หลอมรวมเป็นความไว้ใจ บทบาทที่เคยแสดงจบลง ความรักที่ไม่คาดคิดเริ่มต้น ทั้งคู่เดินไปข้างหน้า พร้อมอดีตที่ถูกวางไว้ด้านหลัง